เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 ธันวาคม 2563 เวลา 9:30 น.นางโสภา เกตนิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพ การเป็นที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงานไทยมืออาชีพ ในสถานประกอบกิจการ และบรรยายพิเศษหัวข้อ นโยบายการดำเนินงานด้านมาตรฐานแรงงานไทย ปีงบประมาณ 2564 โดยมีนางนิตยาโพสุข ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานกล่าวรายงาน และผู้บริหารกรมร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงานที่ขึ้นทะเบียนกับกรม และผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวน 60 คน การอบรมมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพที่ปรึกษาให้มีประสิทธิภาพในระดับสูงในการให้คำปรึกษาแนะนำ การพัฒนาระบบมาตรฐานแรงงานไทย ให้แก่สถานประกอบกิจการ สามารถปฏิบัติสอดคล้องตามข้อกำหนด และเข้าสู่ระบบการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยต่อไป ณ โรงแรมเดอะควอเตอร์ ลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน